สวัสดีครับผม มาพบพ้อกันอีกแล้วครับผม อย่าลืมสร้างปฏิสัมพันธ์เด้อพี่น้องเด้อ ซอยกันดัน ซอยกันสร้างครับ มาเอาเงินในอากาศนะครับ ในยุคของ AI นะครับพี่น้อง เฮาต้องซอยกันเด้อ มื้อนี้ก็ลมพัดมาอีกแล้วพี่น้องนี่ กำลังเย็นๆ อยู่นี่ครับ อย่าลืมสร้างปฏิสัมพันธ์ครับ คอมเมนต์ครับ แล้วก็คอมเมนต์เนื้อหา เนื้อหาดีๆ นะครับพี่น้อง เฮาก็เน้นสร้างปฏิสัมพันธ์ เบิ่งคลิปให้กันนะครับ ก็บ่ผิดกฎหยังเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดผิดกฎก็เฮ็ด สร้างให้มันดีๆ นะพี่น้อง อย่าลืมการละเมิดกฎชุมชนจั่งซี้ เสียงเพลง เพลงลิขสิทธิ์นี่เฮาก็ หรือบางเทื่อก็เฮ็ดคลิปเนาะ ก็มีคนเปิดเพลงมาแบบซี้ เฮาก็ได้ลบถิ่มนะพี่น้อง แล้วก็สร้างรูปภาพนิ่งนะครับ เฮาก็ใส่ในช่องคุณคิดอะไรอยู่นะครับ แล้วก็ข้อความนะครับ แล้วก็วิดีโอยาวนะครับ แล้วก็รีลนะครับพี่น้อง แล้วก็ใส่ช่องรีลนะครับผม กะบ่มีหยังหลายครับ มาเว้าส่ำนี้แหละครับ ไล่บ่าไล่ปวงเนาะพี่น้องเนาะ เว้าก็บ่ถืกดอก ก็ขอจบไว้เพียงนี้ครับ